ช่วงนี้นะฮะจะบอกว่าแหมลิ้นพันกันเลย
ลิ้นพันอยู่แล้วแหละ
มันดีต่อใจไง
ใช่ไงคะ
นะฮะคู่นี้น่ารักมากๆเลยนะครับก็เราจะบอกว่านางเอกอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกครับที่ได้ชวนนะฮะก็คือต้องบอกว่าหวานใจแหละนายณภัทรนะมาไหว้คุณพ่อคุณแม่หลายคนก็แอบแซวว่ามาไหว้ในฐานะว่าที่ลูกเขยหรือเปล่า
อุ้ยไม่รู้เหมือนกันค่ะไปเจอใบเฟิร์นมาต้องเล่าเรื่องนี้ว่าคุณเป็นคนพาเขาไปไหว้คุณพ่อคุณไหว้ในฐานะอะไรคุณต้องเล่าเชิญใบเฟิร์นค่ะ
ถามครับ
วันนั้นเหมือนเขาตามอันนั้นก็ตามมาเหมือนกันค่ะตามมาเราก็ไปส่วนใหญ่วันพ่อหนูก็จะอยู่กับคุณพ่ออยู่แล้ว แล้วก็เอาพวงมาลัยไปไหว้โดยปกติอะไรเงี้ย ก็เลยชวนเขามาด้วย
เออ อันนี้คือเป็นปีแรกในฐานะแบบว่าลูกว่าที่ลูกเขย
พ่อบอกว่าเป็นลูกชายอีกคน
อ่า
พ่อก็พ่อก็อวยพรให้หนูแล้วก็ส่วนใหญ่อวยพรให้นายเยอะกว่าด้วย
เออเออเก่งไหมนายวันนั้นเขาเก่งเดชกะไหม
ตอนแรกเขาก็ตื่นเต้นนะเขาบอกว่าทำยังไงขนมชิลมากก็ไปกินข้าวไปอะไรเฉยๆอะไรเงี้ยเขาก็พอเขาไหว้จริงๆเขาก็ชิลเขาอวยพรพ่อยาวเหมือนกันค่ะเขาก็เลยได้พรกลับมายาว
เออเออ เออ
ส่วนเราเป็นติดเล่นก็เลยได้พรสั้นกว่า
อ่าอ่า เอา
เฟิร์นว่ามันเป็นวันสำคัญซึ่งเป็นวันพ่อด้วยอะไรเงี้ยก็ก็อวยพรรับพรกันเป็นสิริมงคลกับเด็กๆซะมากกว่า ก็จะอวยพรเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรเงี้ยทั่วไป
ไม่ได้จู่ๆแล้วพาไปเป็นเรื่องราวของวาระและโอกาสในเรื่องราวของวันพ่อ
เออ ใช่ก็เป็นความน่ารักนะคือชอบจังเลยเวลาเห็นภาพครอบครัวแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นภาพหัวเราะยิ้มร่าอย่างเงี้ยมันเห็นถึงบรรยากาศนะว่าเออมันอบอุ่นนะเขารักกันน่ะ
อืม ก็ครอบครัวใบเฟิร์นนะน้องน้องใบเฟิร์นจะมีโมเมนต์แบบนี้ตลอดนะ
ครับ
ถ้าใครที่ติดตามโซเชียลใบเฟิร์นจะเห็นว่าเขาเป็นคนที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่และมีความน่ารักเหมือนเป็นเด็กตลอดเวลา
จริงๆ
อืมนี่คือความกล้าในเรื่องราวการแสดงออกด้านความรักบางคนก็ยังไม่กล้าเคอะเขินอยู่พี่ก็เขิน
อืม เออครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องราวของสถาบันทางครอบครัวถ้าแสดงออกได้ณตอนนี้
อืม
ทำไปเลยทำในตอนที่เรามีความสุขร่วมกันนี่แหละค่ะ
อืม ครับผมแล้วจัดไปนะแต่เมื่อกี้ผมได้ทริคดีๆของนายณภัทรนะ
อืม คือ
อวยพรผู้ใหญ่ยาวๆจะได้ได้พรกลับมายาวๆเหมือนกันเออ
แต่พี่อาร์มไม่ได้อวยพรไม่ได้ขอยาวพี่ก็พูดยาวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
เอาเป็นปกตินะครับพี่
ไม่คือปกติค่ะ
<laughs>